สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงพอดี เตรียมตัวไลฟ์สด ยังไม่ได้ไลฟ์อยู่ เพราะว่า ถ้าหากว่าเป็นเวลานี้เนี่ย แสงที่บ้านนี้ไม่ได้นะเป็นแสงมันธรรมชาติจัดไปหน่อยก็ออกมาไม่โอเค ก็เลยเดี๋ยวจะปัดไปเวลาอื่นเนาะ เพื่อนๆคอยรุ้นคอยเชียร์อยู่ ก็ฝากให้เชียร์ต่อไปนะคะ แล้วก็เข้ามาทักทายเมย์ด้วยนะขณะที่เมย์ลงตอนนี้เมย์ ทดสอบ อัดคลิป เอาไว้ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะจะไลฟ์แบบไหนเห็นแต่หน้าหรือว่าเห็นทั้งตัวแต่ดูแล้วก็ มุมนี้ไม่ได้ตรงนี้เป็นห้องทำงานนะคะ ที่เมย์ถ่ายประจำก็เป็นด้านนอกห้องรับแขกห้องที่รับลูกค้า ห้องนี้เป็นห้องทำงานตรงนี้เป็นจักรแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็น อุปกรณ์ โอ้โห วันนี้โทรศัพท์ไม่จงรักภักดีเมื่อเช้าก็ชาร์จแบตไม่เข้า ก็ตอนนี้เครื่องก็ร้อน <laughs> ยังไม่ทันได้ไลฟ์สดเลยเครื่องร้อนมาก เดี๋ยวเมย์จะวันนี้เป็นวันที่น้องเพชรจะเอานกมาให้ นกหงส์หยกนะคะ ที่เขาเพาะเอาไว้หลายตัวเรา วันนั้นไปขอแล้วเธอบอกว่าเธอจะเอามาให้พร้อมกับกรงด้วย ไม่เคยเลี้ยงมาก่อนไม่รู้จะเลี้ยงได้หรือเปล่า ถ้าหากว่าเลี้ยงไม่ได้1ส่งไปต่างจังหวัด2เอาไปปล่อย ก็เอาไปฝากข้างบ้านตรงนั้นที่เมย์ไปถ่ายคลิปประจำเนี่ยเมย์จะอาจจะเอาไปให้เขาเลี้ยงให้นะถ้าหากว่า ทำเลบ้านเมย์มันไม่ได้อะไรเงี้ยถ้าเลี้ยงแล้วมัน วี่แววอาจจะไม่รอดอะไรเงี้ยมันจะทดลองเลี้ยงดูสัก1อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย1 หรือ 2 อาทิตย์ดูว่ารอดไหมถ้าเลี้ยงแล้วตายสงสารนานเนาะก็ เป็นนกหงส์หยก วันนี้เขาบอกว่าเขาจะเอามาให้พร้อมกับกรงพร้อมกับอาหารบางส่วนนี่จัดมาเป็นเซ็ตคอลเลกชันเลยนะคะเดี๋ยวต่อไปเมย์จะตัด หลังจากที่เมย์คุยตรงนี้อันนี้สมมติว่าไลฟ์สดนะคะ สมมติว่าไลฟ์สด ก็จะตัดไปที่ ตัวเองก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันเวลานกที่มันแตกออกจากเปลือกไข่ เห็นเขาอธิบายว่าคนที่ถ่ายคลิปมาให้นะคะเขาบอกว่าไอ้นกเพชร ไข่ที่ใหญ่กว่ามันจะแตกออกมาก่อนเหมือนว่าสมบูรณ์ที่สุดกว่าเนาะถัดไปก็จะเป็นตัวที่รองลงมาก็จะค่อยๆออกมา ตัวที่แบบบางมากๆก็อาจจะไม่รอดแต่เท่าที่เขาเพาะมาตอนนี้5ตัวรอดทั้ง5ตัวนะคะนี่เขากำลังจะเอามาส่งแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นกหงส์หยก
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึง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  โอ้ โอ้โอ้โอ้ 3 4 5เรียงเลยดูเด็ก เหลืออีกตัวหนึ่งกำลังฟักนะคะเดี๋ยวอย่าพึ่ง ให้มันชัดๆหน่อย มีตัวใหญ่นะคะ มีตัวเล็กๆไอ้ไข่กำลังฟักค่ะ ให้มันยาวๆมันจะได้ถ่ายคลิปได้
เดี๋ยวพ่อมัน
ไม่เข้ายังไม่เข้าเดี๋ยวดิ
โอ้ยเปิด เฮ้ยมันนั่นเนี่ยแม่มันเข้ามาแล้ว
นี่ตัวแม่กับตัวพ่อนะคะ ก็จะซนๆประมาณนึง อาหารก็เป็นอาหารนก มี ข้าวโพดดิบ ที่มันกินนะคะแล้วก็อาหารเม็ด และนี่ก็คือลูกๆที่กำลังฟักนะคะ5ตัว รออีก1ตัวค่ะกำลังฟักเหมือนกันออกไข่ ตัวใหญ่สุดก็คือออกก่อนนะคะ
ไป
มีขนงอกแล้วค่ะ โอเค โอ นี่นะคะลูกนกหงส์หยกพูดดิ ถ่ายให้มันเห็นปฏิกิริยามัน1 นาที 2 หรือ 3 นาทีก็ได้แล้วก็ถ่ายแม่มันด้วย ฮะ ยู อย่าเพิ่งปิดดิถ่ายไปยาวๆแล้วส่งมาให้เจ๊ใจเจ๊ใจจะส่งให้ป้าเมย์ทำคลิป ให้ชัดๆโอ้ยขนมันออกแล้วเนาะ ขนมันออกแล้วนะคะ นกหงส์หยกค่ะ ถ่ายแม่มันด้วยนี่แม่มันนะคะแม่มันก็จะซนๆหน่อยค่ะถ่ายชัดๆถ่ายชัดๆนี่แม่มันนะคะ ถ่ายรูปถ่ายรูปเพชรมันมีติดไข่ด้วยถ่ายเพชรมันติดไข่ด้วยนี่ยังเหลืออีกฟองนึงนะคะยังไม่ได้ฟัก